พี่คนเนี้ยเขาเคยมาจีบแก้ม แต่ละอย่างนะตอนนั้นน่ะคือแบบไปไหนก็จะต้องแบบว่ามีบอดี้การ์ดเชิญครับราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้หญิงอยู่อย่างเงี้ยรู้จักวันแรกแจกสร้อยเพชรมึง วันนี้ขอมาพูดเรื่องไหนๆก็มันก็เป็นเรื่องเป็นข่าวแล้วแบบไหนๆก็ทำให้มันเป็นข่าวแล้ว เรื่องพี่ฮอ ไฮโซกำมะลอที่ขอพี่คณามั่นนะคะเมื่อประมาณสี่ปีก่อนอะ พี่ฮอเนี่ยพี่คนเนี้ยเขาเคยมาจีบแก้มเสร็จแล้วปุ๊บตอนนั้นนะด้วยความที่เราเด็กเราอะไม่รู้เราก็แบบไม่รู้ว่าเออเขาชอบหรือเขาจีบแต่แบบ แต่ละอย่างนะตอนนั้นอะคือแบบไปไหนก็จะต้องแบบว่ามีบอดี้การ์ด จนแบบกลัวแบบ คุยกับเพื่อนเรามันไม่ใช่อ่ะเชิญครับราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้หญิงอยู่อย่างเงี้ยไปห้างไปอะไรอ่ะก็ต้องมีคนแบบเดินตามประกบเว้ยนี่รู้สึกว่าแบบกูเป็นใครอะไรอย่างงี้นึกออกปะแล้วแบบรู้จักกับพี่เขาวันแรกใช่ปะ เดี๋ยวแปะคลิปให้ดู รู้จักวันแรกแจกสร้อยเพชรมึง กูงงเลย
เอาคืออะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามพี่กี้ฝากถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
เพชรสามสิบแปดกะรัต
เดี๋ยวนะตอนแรกคิดว่าเป็นเค้กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้า
ว้าว
ว
คืออะไรอ่ะ
Happy birthday อ่ะจะเป็น
บางวันจะนั่งเบนซ์บางวันมีคนขับรถบางวันนั่งวินมึงกูก็ไม่เข้าใจว่าแล้วมึงจะนั่งวินทำไมในเมื่อมีตังค์อ่ะนี่ก็พยายามคิดไม่ตกว่าแบบมึงสมถะมัธยัสถ์หรืออะไรแต่แต่แต่พี่เขาว่าไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวเลยนะแต่ในแชทเขาจะพยายามแบบว่า รวบรัดตัดตอนอ่ะเขาพยายามเรียกที่รักเขาพยายามแบบมันแบบคอมมิตกับเขาอะซึ่งเนี่ยไม่เขาพยายามขอเป็นแฟนในระยะเวลาแบบสามอาทิตย์อย่างเงี้ยมึงมาเรียกกูที่รักซึ่งมันไม่ใช่นึกออกปะแล้วพอเวลาผ่านไปอ่ะนี่ก็แบบเฟดออก คือก็คุยกันได้แต่โอเควาง position ว่าเป็นพี่น้องกันนึกออกปะก่อนหน้านี้นะคะแก้มก็ได้ขายรถ อยู่ๆก็แบบไม่เข้าใจว่าแบบเขาจะมา test รถทำไมเว้ย พยายามพาแฟนใหม่คนมาเพื่อจะมา test รถมาแบบ เออป้าพี่ว่าเอารุ่นนี้แต่ ไหนลองขับรุ่นนี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วพอจะมาจำจะเอาคันเดียวที่มันเหลืออยู่ทั้งโชว์รูมเนี้ย นางก็บ่ายเบี่ยงแบบ เดี๋ยวพี่ติดประชุมด่วนแบบเออก็เฟดพอเวลาผ่านไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วก็เห็นแบบเออเออเขาน่าจะเลิกกับพี่ก่อนหน้านี้แล้วละมั้งอะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบว่าอะไรดลใจไม่รู้เว้ยให้ให้เนี่ย คือมันคือความเสือกอะนึกออกปะ ทักไปเว้ย นี่ทักไปว่า พี่คะเลิกกับพี่นี่แล้วเหรอคะเห็นแบบคบเขาคบกับดาราน่ารักมากใจอะแค่อยากจะเมาเพราะรู้สึกว่าแบบ รูทีนไทม์ไลน์ชีวิตเขาแปลกๆทีนี้พอเวลาผ่านไป เขายังไม่เลิกกับพี่คนล่าสุดแต่อีกประเด็นคือพี่คนล่าสุดอะ คือคือคือเขาคบซ้อนเว้ยออกเงินคนนี้ไปให้คนนู้นหลอกเงินคนนู้นมาให้คนนี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออโชคดีมากเลยอะที่แบบไม่ได้เสียหายอะไรหรือแบบ ไม่ได้มีอะไรที่มันเกินเลยไปมากกว่านั้นอะไรเงี้ย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ